ไม่เครียดดิเฮ้ย
ให้นักล่าฝันนะครับ จับคู่ของตัวเองนะครับ จะจับคู่กับใครก็ได้นะครับ
จับคู่ ใครก็ได้
แล้วเอามือขึ้นมาสัมผัสซึ่งกันและกันครับ
โอ้ยชากระจก ทำอะไรให้ร้องไห้ปะเนี่ย เอามือต่ำๆแล้วจับได้ปะ
ยืนขยับห่างออกกันหน่อยครับ เปิดม่านออกก็ได้ครับ
ระวังระวัง
ติดอารมณ์ตลอด
ไม่ต้องมีอะไรเซอร์ไพรส์แน่เลยอะ แล้วเราก็จบก็พังลง
รู้สึกกลัว ไม่รู้เหรอ รองเท้าใครอะ
สรุปเขาบอกให้เข้ามานอนด้วยกันได้
นักล่าฝันครับ ถึงแม้กระจกบานนี้นะครับ จะกั้นไม่ให้นักล่าฝันได้สัมผัสกัน แต่เราเชื่อว่ากระจกบานนี้ ไม่สามารถกั้นความรู้สึกที่นักล่าฝันมีต่อกันได้
พูดมีทำไมเรา
ขอให้ช่วงเวลานี้ เป็นช่วงเวลาที่นักล่าฝัน จะได้ถ่ายทอดความรู้สึกผ่านความรู้สึก โดยไม่ต้องมีคำพูดใด จากบทเพลงนี้
กระจกใสบาง
เดินจับมือกันทุกสิ่งด้วยกันหัวเราะร้องไห้ด้วยกันมานานเท่าไหร่ ฉันไม่เคยลืมจากใจ
ใจว่ะ
วันที่เรายิ้ม วันที่เธอหลอกวันและคืนเหล่านั้นจะยังงดงามไม่เคยเปลี่ยนไป ยังคงเป็นดังเหมือนกับเมื่อวานอยู่ในส่วนลึกความทรงจำแตกต่างกันแค่เพียงในตอนนี้ ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแต่เพียงเวลาสั้นๆ ที่เคยเกิดขึ้นกับฉัน เพราะเธอ เธอและของขวัญ หัวใจตรงนั้นไม้ที่ส่งให้กันในวันที่ต่าง ฉันยังคงเก็บ
ไม่เข้าใจ
ไว้ วันที่รัก
ร้องไห้กันทำไมนะฮะ
คำปลอบใจ
จะเปิด
วันและคืนเหล่านั้นจะยังงดงามไม่เคยเปลี่ยนไป
เรียกเจ้หน่อยได้ไหม
ยังคงเป็นดังเหมือนกับ
เรียกเจ้หน่อย
อยู่ในส่วนลึกความทรงจำแต่ต่างกัน
เจ๊ เจ๊ เจ๊นะ
แค่ เพียงในตอนนี
สู้นะ
้
ไม่ร้องแล้ว
มาก
ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้าม
เหงา เหงามาก ไม่มีหนูเหงามาก
ไม่เป็นไรนะ
ผ่าน ทุกๆสิ่ง
ไม่เหงาดิ
ทุกๆอย่างมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆ แต่ก็เคยเกิดขึ้นกับฉัน เพราะเธอ ไม่รู้ว่าจะได้ยินเพลงนี้หรือยัง
ไอ้ของ
อยากจะให้เธอ
ไอ้ของ
รับฟัง
ของ
ว่าฉันนั้นคิดถึง
ดูแลกันดีๆนะ หนูคิดถึงมากเลย
ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน ทุกๆสิ่ง ทุกอย่างมาด้วยกัน
เฮ้ยไม่ร้องแล้ว ไม่ร้องแล้วไม่ร้องแล้ว
นับเป็นช่วงชีวิตที่ดี
ร้องไห้ทำไม
ที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆ ที่เคยเกิดขึ้นกับฉัน ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิต
เราเป็นเราเล็กๆของพี่น้องนะ
ที่ดีที่สุด
อะไรนะ
แม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆ
เราเป็นเราเล็กๆของพี่น้อง
ขอโทษมึงให้นะ
เคยเกิดขึ้นกับฉัน เพราะเธอ ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่าง ผ่านมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเว ลา เคยเกิดขึ้นกับฉัน เพราะเธอ
จำไว้นะ จำไว้
จงทำฝันของคุณให้เป็นจริงด้วยตัวของคุณ แล้วคุณจะยิ้มอย่างภูมิใจ แล้วครอบครัวคุณจะยิ้มอย่างภูมิใจเมื่อฝันนั้นเป็นจริง ขอให้ค่ำคืนนี้นักล่าฝันทุกคนนอนหลับฝันดีขอบคุณมากครับ
คิดถึงเว้ย อยากกอดเลย
หน้า firm ขอหน้า firm ขอหน้า firm
อีอ้วน
เหงา
อ้าว
เหงา
มันนะอ้วนแล้ว
เขารักมิกมากขึ้นนะ
โอ้ยแกอยู่แล้ว เหงามากแล้ว
อยากรู้
เหงามากมาก ไม่เหงา
ไม่เหงาดิ
เหงามาก
รักพวกแกมากนะ รักทุกคนเลย สู้ๆนะ
ดีใจที่ได้รู้จักแก
ขอโทษนะ
เจอกันวันเสาร์
ก็เขาก็ขอโทษให้ดูนี่ดิ
เดี๋ยวเราเจอกันวันเสาร์นะ วันเจอกันวันเสาร์
มันจะมีแต่เรื่องดีๆเกิดขึ้นแล้วนะมิก
วันเสาร์ด้วย
ดีใจ
ตั้งใจทำงานนะดูแล
เสาร์
ดีใจที่ได้รู้จักมึง
ตัวเองด้วย
เหมือนกันนะอย่านอนดึกนะ อย่านอนดึกนะ
ไม่ได้
ทุกคนเป็นเพื่อนที่ดีมากเป็นเพื่อนที่ดีมาก
ดีใจมากเลยนะเห็นนะแก โอ้ไม่รู้เรื่องที่ไป ไม่เอา
ดีใจ
บางทีมันก็คุยกันไม่หมด แก
ขอบคุณนะมิก ขอบคุณนะ
พี่กิจเป็นผู้ที่ดีมากเป็นผู้ที่ดีปะ
เอาไปที่ เป็นกัน
รักพี่กิจ ช่วยกันไป
โอ้ไม่ร้องแล้ว ไม่ร้องละ
ไปบูมบูม
อย่ายอมมันนะ
ไปบูมผ่ากระจก
อย่ายอมนะสู้สู้นะอย่ายอม
บูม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 
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยว ฮะ
รักนะเว้ย ไม่ต้องเตะแล้ว เออเกมที่ทามาโอเค
เฟิร์มเฟิร์ม
เอาเปิด
ไปอาบน้ำนอน
อาบน้ำนอน
เออ
ตาตุยแล้ว
จะร้องไห้
ทำไมรักพวกแกมากขนาดนี้วะ
สำหรับพวกเราก็โหวตให้พวกน้องๆเขาด้วยนะครับ
เขาเป็นห่วงนะ
หนัก
เป็นห่วงมากเลย ไม่เหงาเลย ไม่อยากเหงา
หมวย เงียบหมวยเงียบ
ไม่อยากให้เหงา
บอก
อย่าเหงานะ
น้องน้องบอกว่าน้องดีใจ
บอกอะไร บอกในสิ่งที่ตัวเอง
เขามีความสุขแล้วเว้ย เขามีความสุขแล้ว เจ๊